หนุ่มกรรชัยเล่าเรื่องคนจับงู แฝงในหรือเปล่า ระวังโดนฉกกลับ คืบหน้าคดีฟิล์มรัฐภูมิ ลุยฟ้องทุกข้อหา เปิดความรู้สึกจากใจจะแถเพื่อ ร้อนสะเทือนวงการกับกรณีของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ออกมาเปิดเผยคลิปเสียงปริศนาของนักแสดงและนักร้องดังว่า ได้มีการแอบอ้างชื่อของรายการโหนกระแส และชื่อของพี่หนุ่มกรรชัย หลอกตบทรัพย์กว่า ยี่สิบ ล้าน ก่อนที่ในเวลาต่อมาฟิล์มรัฐภูมิจะออกมาชี้แจงว่าเป็นคลิปตัดต่อ ถูกชักจูงให้พูดแบบนี้ เป็นผู้เสียหายเช่นกันและล่าสุดหนุ่มกรรชัยพิธีกรคนดังก็ออกมาเปิดใจหลังจากหายไปพักร้อนถึงความคืบหน้าในคดีนี้ โดยกล่าวว่า แฮปปี้ดี เหมือนไม่ได้พักมานาน ก่อนหน้านี้พี่เคยรู้จักคนจับงูเก่งๆ เขาบอกว่ามันง่าย จับจนชิน พอง่ายแล้วความประมาทก็จะเกิด ซึ่งมีน้องคนนึงก็จะโดน ฉะนั้นคนเราเวลาทำอะไรที่ง่ายก็ควรจะล้างท่อแบบเริ่มต้นใหม่แล้วทำใหม่แล้วที่ผ่านมาก็คือพักโซเชียลไม่ได้ฮีลใจ แต่ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาคดีเยอะมาก เลยไปพักผ่อนล้างท่อสักหน่อย พี่ไปมาสามวัน พรุ่งนี้จะกลับมาหรือไม่ กำลังคิดอยู่ขอตัดสินใจสักนิดนึง พักเลยไม่ได้เข้าไปดูเลย แม้กระทั่งรายการของตัวเอง อันนี้เป็นครั้งแรกที่พักแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ ที่จริงอยากพักมานานแล้ว และเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่ตามข่าวไม่ใช่แค่คนที่ทำข่าวยังเครียดเลยแล้วคนทำล่ะที่ต้องรับรู้ข้อมูล หาข้อมูลมันก็หนัก เลยทำอะไรไปให้ตัวเองบ้าง และสำหรับพี่บอกไปแล้วว่ารู้จักกันมานาน แต่ไม่ได้หมายความว่าสนิทกัน เป็นไปตามระบบที่เกิดขึ้น ในส่วนของตัวพี่เองพี่มองว่าครั้งนี้มันหนักและล้ำเส้นเกินไป ที่ผ่านมาเจอเรื่องที่เอาชื่อไปแอบอ้าง แต่พอเป็นคนที่เรารู้จักเขาอยู่แล้ว การทำแบบนี้ยิ่งรู้สึกแย่กว่าทุกๆคนแล้วพี่หนุ่มให้โอกาสหรือไม่ โดยพี่หนุ่มกล่าวว่าไม่ได้บอกว่าให้แต่เราคิดในใจว่าครั้งแรกที่โทรไปหลังจากถ่ายสามแซบเสร็จก็ถามเขาว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้นะ และครั้งที่สองก็ใช้คำว่ามีคนบอกมานะ มันไม่โอเค แต่เขาก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยพูด เลยสุดท้ายหวังว่าเขาจะยอมรับ เราบอกว่าเราได้ยินเสียง เพราะมีคนเปิดให้ฟังแล้วเป็นแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามีคลิปเสียง เขาก็บอกว่ามันเป็นการตัดต่อ เราก็โอเค พอจบ วางหูเสร็จเราก็โทรหาบิ๊กเต่า บอกว่าไม่โอเค แจ้งความดีไหม เขาก็บอกว่าถ้าปกป้องสิทธิ์ก็สมควร และโทรหาทนายต่อ ตอนเย็นวันนั้นเราไปออกรายการและโทรมาหาพี่ แต่ไม่ได้รับ รู้สึกว่าไม่รู้จะคุยอะไร ไม่ได้โกรธ หรือว่าไม่ได้ไม่อยากคุย แต่เขินแทน อย่าใช้คำว่าอาย เขินแทนรู้สึกว่าเขาจะพูดกับเรายังไง ลองคิดดูถ้าวันนั้นเราไม่ได้คลิปนี้ และคลิปนี้ไปอยู่ในมือของคนที่เป็นคู่กรณี คนที่ซวยคือพี่นะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องขอโทษ ไม่ใช่ไม่รับ ไม่อยากฟัง ให้เป็นไปตามกระบวนการ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำ มันเป็นสิ่งที่เสื่อมทรามในสังคม ไม่ควรมีใครโดน เบื้องต้นที่แจ้งคือหมิ่นประมาท แต่บอกแล้วว่าถ้าตรงไหนที่กฎหมายจัดกันได้ก็เอาหมด และเชื่อว่าคนดูก็รู้ที่ทำแบบนี้เพราะอยากให้มีมาตรฐานของสังคมว่าไม่ควรมีใครทำแบบนี้ คุณเอาเปรียบคนทั้งที่เป็นคนมีชื่อเสียง เอาจริงๆจะบอกว่าเป็นงาน พี อาร์ เราไม่ใช่ควาย ฟังก็รู้ว่าคืออะไรจะแถทำไมและอันนี้ฝากบอกเลยว่าถ้าคุณพูดกับผมว่าผมยอมรับทำจริง ผมจะทำยังไงดี ผมถูกชักจูงแบบนี้ อย่างน้อยผมจะให้ออกมาพูด เป็นการซื่อสัตย์กับตัวเอง คนเราผิดพลาดได้ แต่พลาดแล้วไม่ยอมรับมันเป็นอีกเรื่อง